ห้องเรียนวิทย์ วันนี้คุณครูนุชจี้จะพาไปทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วเคยทดลองกันไหมเอ่ย งั้นคุณครูนุชจี้จะพาไปทดลองด้วยนี่ ทุกคนจับตาดูให้ดีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มันจะเกิดขึ้นไวมาก เดี๋ยวให้นักเรียนตูนหยดสีได้เลยจ้ะ ว้าว ห้องเรียนวิทย์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital Kids Channel ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับรายการห้องเรียนวิทย์ เย้ เช่นเคยนะคะ อยู่กับคุณครูนุชจี้นะคะ นอกจากนี้เรายังมีนักเรียนสุดแสบประจำห้องเรียนถึง 3 คน ขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ฟิวครับ
ตูนค่ะ
ตีครับผม
โอเคค่ะ เตตูนฟิลนะคะ วันนี้คุณครูนุชจี้จะพาไปทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ ก่อนทดลองขอถามอะไรก่อนนะคะ ชอบเรียนวิทยาศาสตร์กันไหมคะ
ชอบครับ
แล้วเคยทดลองกันไหมเอ่ย
ไม่เคย
งั้นคุณครูนุชจี้จะพาไปทดลองด้วยนี่ นี่เลยค่ะ จานสีเต้นระบำ มีใครอยากลองทดลองกันหรือยัง
อยากครับผม
เฮ้ย ไปทดลองกันเลยดีกว่า
สาระน่ารู้ แรงตึงผิว คือคุณสมบัติของพื้นผิวของของเหลว เป็นสิ่งที่ทำให้พื้นผิวของของเหลว ถูกดึงดูดหรือยึดเข้าไว้ด้วยกันกับพื้นผิวอื่น เช่น การรวมตัวของหยดน้ำที่เกาะกันเป็นลูกกลมๆ
ก่อนอื่นก็มาแกะดูของภายในกล่องกันเลยดีกว่า ว่ามีอะไรมาให้เราบ้าง เอาละค่ะนักเรียนของในกล่องนะคะ ที่เขาให้เรามาก็จะมีจานแก้วเปล่า หลอดหยดแล้วก็สีค่ะ แต่ของที่จะต้องเตรียมมาเองนะคะ ก็คือนมค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจาน ทุกคนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการทดลองกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเขาก็แถมแก้วตวงเรามา เราก็เทน้ำยาล้างจานนะคะ ลงแก้วตวงได้เลย เริ่มเลยค่ะ เทให้หมดแก้วได้เลย โอเค ต่อไปนะคะ เทนมลงจานได้เลยค่ะ เทให้หมดได้เลยนะ โอเคค่ะ ทุกคนเลือกสีที่ชอบได้เลย เราจะมาหยดสีกันค่ะ
ขอสีแดง
สีฟ้า
โอเคครับ เริ่มหยดสีลงไปได้เลย สีเหลืองยังเหลือนะคะนักเรียน
ฟิวต้องหยอดสีเหลืองแล้วแหละ
โอเค เดี๋ยวให้น้องฟิลนะคะ หยดสีลงไปก่อน โอเค ต่อไปนะคะ ใครจะเป็นคนหยดน้ำยาล้างจานคะ ได้เลย ทุกคนจับตาดูให้ดีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มันจะเกิดขึ้นไวมาก เดี๋ยวให้นักเรียนตูนหยดสีได้เลยจ้ะ ว้าว มันเต้นแล้วค่ะทุกคน สีมันเต้นแล้ว
มีสีชมพูด้วย
มันเกิดการผสมสีกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทดลองวิทยาศาสตร์สุดเจ๋งนี้ สนุกกันไหมเอ่ย
สนุก
หวังว่าทุกคนจะสนุกและได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแรงตึงผิวพร้อมกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย